พบกับผมเช่นเคยนะครับกับตุดแนนนะครับผมวันนี้เรามีสิ่งดีๆมาให้อีกแล้วนะครับผม ก็คือโปรแกรมนะครับสุ่มบัตร True Money นะครับผมก็สำหรับคนที่ใช้แอปที่ผมเคยสอนไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับแอป อะไรอะ Big Time นะครับผม นะครับผมวิธีการเอาเงินออกนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนช่วงท้ายนะครับผมเดี๋ยวเราเอาอันนี้ก่อนนะครับ เพราะว่ามันด่วนมากๆเลย อันนี้ได้ง่ายนะครับผมแล้วก็เล่นได้ง่ายด้วยนะครับผมอันดับแรกนะครับ ให้เข้าไปที่ลิงก์นะครับที่ผมเอาไว้นะครับ ตรงช่องคอมเมนต์หรือว่าตรงใต้วิดีโอนี้นะครับผมคลิกเข้าไปนะครับ แล้วคุณจะเจอหน้าต่างนะครับ เว็บประมาณนี้นะครับผม ให้กดที่สมัครสมาชิกนะครับผมเห็นไหมครับ กดไปปุ๊บเนี่ยให้คุณตรงชื่อผู้ใช้เนี่ยให้คุณใส่อีเมลไปนะครับ จะเป็น อีเมลมั่วๆก็ได้ครับผม แต่ว่าแนะนำเป็นอีเมลจริงก็ได้ครับผม แต่ว่าถ้าเกิดใครใช้อีเมลทำงานอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็แนะนำให้เปลี่ยนไปสมัครอีเมลใหม่แล้วก็มาค่อยมาทำก็ได้ได้หมดครับผม แล้วก็รหัสผ่านเนี่ยครับผมก็ใส่ไปนะครับผม ใส่ทั้งสองบรรทัดเหมือนกันนะครับ อันนี้ยืนยันรหัสผ่านนะครับ เสร็จแล้วก็กดสมัครสมาชิกนะครับผม โอเคครับผมพอสมัครสมาชิกเสร็จแล้วนะครับ มันจะให้มาที่หน้านี้นะครับ ให้เรากรอกข้อมูลตรงชื่อผู้ใช้เป็นอีเมลของเรา แล้วก็ใส่รหัสผ่านอีกทีหนึ่งครับผม แล้วกดที่เข้าสู่ระบบสีเขียวๆนะครับ โอเคครับผมก็สำหรับคนที่โหลดผ่านลิงก์ผมนะครับ ก็จะมีแต้มตรงนี้ครับผม point คงเหลือเนี่ยจะขึ้นอยู่ที่ประมาณ 5 แต้มนะครับ วิธีการหา point เนี่ยก็ง่ายนิดเดียวครับผมเพียงแค่เรานะครับ คลิกเนี่ยครับผมคลิกหนึ่งทีที่ลิงก์ตรงนี้แล้วกดคัดลอกครับผม แล้วก็เอาลิงก์เนี่ยครับผมไปเชิญเพื่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook นะครับ ทางข้อความหรือว่าจะเป็นทางไลน์ได้หมดครับผม คือเอาลิงก์เนี่ยไปโยนให้ใครก็ได้ครับผมนะครับ โอเคครับผมเสร็จแล้วเนี่ยอีกวิธีหนึ่งครับผมวิธีการได้รับนะครับ ก็จะมีเห็น สามเหลี่ยมตรงนี้ครับเดี๋ยว สามเหลี่ยมตรงนี้ครับผม ถ้าเรากดไปนะครับ อีกวิธีหนึ่งนะก็คือกดไปที่ เมนูนะครับ แล้วเลือกไปที่เติมเงินนะครับ โอเคครับผม ก็เติมเงินเนี่ย เราสามารถเอาบัตร True Money ใส่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ เติมเงินได้เลยนะครับผม เติมเงินตรงนี้ครับผม กดเติมเงินเสร็จปุ๊บเราก็จะได้แต้มนะครับ50 True Money นะครับ ที่เราจ่ายไปนะครับ ก็คือได้105 point นะครับผม แต่ว่าอันนี้ผมไม่แนะนำนะครับ แต่ว่าสำหรับคนที่จะใช้ก็แล้วแต่ครับผม เพราะว่ามันจะมีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คื